พี่น้องค่ะ วันนี้ป้าจอยมีโอกาสได้ไปทำข่าวกันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ที่บ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีนะคะนะ ที่มี ผอ.บุญเลิศ เกตกษัตริย์ค่ะ เป็น ผอ.อยู่ วันนี้ไปทำข่าวไอ้ไร ไปทำข่าวที่ทางบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจแล้วก็ผลิตจำกัดนี่ค่ะ เขาได้สนับสนุนงบประมาณ 1 ล้านบาท ในการสร้างนิทรรศการสวนวิทยาศาสตร์พลังงานทางเลือก แล้วก็โครงการค่ายกิจกรรมเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เชฟรอนเซฟโลก ปิดเทอมมาเติมวิทย์ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เชฟรอนนี่เขาก็สนับสนุนศูนย์วิทย์นครเรามาอย่างต่อเนื่องค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับโครงการจัดสร้างสวนวิทยาศาสตร์พลังงานทางเลือกนี่ เขาก็อยากจะให้เด็กเยาวชน แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนี่ค่ะ ปรับตัวสู่การเปลี่ยนผ่านทางพลังงาน ด้วยความมุ่งมั่นในการยกระดับขีดความสามารถในการส่งมอบพลังงานที่สะอาดปลอดภัย แล้วก็เชื่อถือได้ เพื่อที่จะปลดล็อกนะคะนะความมั่นคงพลังงานไทยค่ะ แล้วก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในทุกย่างก้าว ควบคู่ไปกับการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ มีกันทั้งหมดพลังงานทางเลือกนี่ค่ะ ห้าโครงการด้วยกันค่ะวันนี้ ถ้าว่าโรงเรียนไหนพี่น้องสนใจ อยากจะเข้ากันไปแล อยากจะไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ แนะนำเลยค่ะ เป็นศูนย์วิทย์ที่ได้มาตรฐานที่สุดในภาคใต้ค่ะ สำหรับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเกาะพรหมคีรี อยู่ติดกับวัดเขาขุนพนมเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆ นะคะนะ ที่มีโอกาสนี่ค่ะ ได้ไปกันตรงนั้นนะคะนะ ในส่วนของเชฟรอนนี่ค่ะ วันนี้ค่ะคุณพรสุรี กอนันทาค่ะ CEO ของเชฟรอนกลับมาด้วยตัวเองค่ะ